ตอนที่ 45 บทส่งท้าย กว่าจะประชุมกับท่านรองประธานเสร็จ ก็ปาไปเกือบบ่าย จากนั้นก็กระหืดกระหอบเดินทางไกลข้ามจังหวัด เพราะงานด่วนที่ได้รับมอบหมายจำเป็นต้องนัดซ้อมลันทรูคิวกับผู้จัดในช่วงค่ำของวันนี้ เพื่อให้พร้อมก่อนจะมีการจัดจริงในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น งาน private event ที่เธอมีหน้าที่ร้องเพลงในงาน กำหนดจัด 7 โมงเช้า ณภัทรดูร้อนรนและให้ความสำคัญกับเจ้าของงานมาก คะยั้นคะยอนวินดาให้เร่งเดินทางโดยไว ความตังหงิดงานร้องเพลงคราวนี้ มันมีอยู่หลายตรง ทั้งท่าทีณภัทร ทั้งตัวงานอีเวนท์ที่จัดกันเช้าตรู่ ขนาดที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน และแปลกสุดท้าย เมื่อนวินดาเดินทางมาถึงที่นี่ กลับไม่เห็นเวทีจัดงานเลย แล้วจะเอาเวลาตอนไหนไม่ทราบไปตั้งเวที เมื่อแสงสว่างของวันมันหมดลงแล้ว นักแสดงคนเก่งขอเพียงแค่ให้สัญชาตญาณของตนเองทำงานผิดพลาดก็พอ งานพรุ่งนี้จะได้ไม่ติดขัด จึงวางพักสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไว้ชั่วครู่ แล้วหันกลับมาโฟกัสกับเรื่องกินอยู่หลับนอนของตัวเอง การเช็คอินเข้าที่พัก การติดต่อทีมเจ้าหน้าที่ของงานเพื่อนัดแนะซ้อมคิวทั้งหมด ต้องช่วยเหลือตัวเอง กว่าจะได้เข้าไปชำระร่างกายเพื่อให้พร้อมออกมาดินเนอร์ก็ราว 2 ทุ่มเข้าไปแล้ว ความไม่สะดวกสบายเหมือนตอนมีคนรู้ใจคอยดูแลอำนวยให้ ผ่านให้คิดถึงหล่อนขึ้นมาอีกแล้ว ถ้าคีติกาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน มันคงดีไม่น้อย งานอีเวนต์ครั้งนี้คนอายุกว่าไม่ได้เดินทางมาด้วย ทั้งณภัทรก็ใจร้าย ไม่ส่งใครมาทำหน้าที่แทน เลยเป็นเธอที่ต้องดูแลตัวเอง โชคดีที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่เธอคุ้นเคย เพราะมีโอกาสมาแล้วครั้งหนึ่งกับคีติกา ชายหาดส่วนตัวแห่งนี้ อันเป็นจุดกำเนิดมวลอุ่นๆวูบวาบในหัวใจของเธอนั่นเอง ร่างอ่อนแอนในชุดแสก เดินออกจากห้องพัก รับอากาศพัดเย็น พลางเกี่ยวปอยผมที่โดนลมทะเลพัดจนหัวยุ่งไปทัดไว้หลังใบหู เสียงเพลงหวานเปิดคลอไปทั่วทั้งชายหาด ทั้งยังไฟสีนวลเป็นแนวตั้งแต่ทางเดินออกจากห้อง ยาวสุดตาไปถึงเลียบชายหาดไกลๆ จนนวินดาก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบถึงตรงไหน ความเพลียทั้งยังมีงานในตอนเช้าตรู่ ทำให้ไม่ได้นึกใส่ใจนัก กะว่าจะรีบทานมื้อค่ำแล้วเข้านอน ทว่าก็มีมือเล็กๆ กระตุกชายกระโปรงเบาๆ เรียกความสนใจจากเจ้าของดวงตาหวาน ให้ก้มลงไปดูหนูน้อย ที่ยิ้มหวานอวดฟันหลอ เจ้าเด็กไม่พูดอะไร แล้ววิ่งหนีออกไปทันที เมื่อยื่นกุหลาบสีแดงสดมาให้กัน กระดาษแผ่นเล็กๆที่ติดอยู่บนกิ่ง เป็นข้อความลายมือ ที่เพียงเห็นลายเส้น ก็รู้เลย ว่าใครเป็นคนเขียน สาวน้อย เดินมาตามไฟเลียบหาดนะคะ ขอร้องอย่าดื้อนะ ดวงหน้าหวานยิ้มจนตารี ดูงดงามยิ่งยามแสงไฟสีนวลผสานกับแสงจันทร์สาดกระทบ พลางเรียวขาคู่งามก็ทอดกายเยื้องย่างไปช้าๆ หัวใจที่เงียบเหงาเมื่อตอนมาถึง พลันมีชีวิตชีวา เต้นแรงขึ้นมาทันที เอ็นดูคนอายุมากกว่า ที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีมุมมุ้งมิ้งโรแมนติกแบบนี้กับใครเขา จังหวะการเดินสบายๆ ไม่ไกลนักจากห้องพัก ก็เห็นป้ายขนาดกระดาษ A4 เรียงต่อสองแผ่นตั้งอยู่บนหาด เขียนด้วยลายมือหวัดลายเส้นเดิมว่า จากวันแรกที่ได้ดูแลเด็กดื้อ ไม่ไกลจากป้ายมีภาพถ่ายงานโฆษณาชิ้นแรกในชีวิต ทั้งยังเป็นการทำงานร่วมกันโปรเจกต์แรกของเธอกับคีติกา มันคือภาพนวินดาในวัย 12 ปี ยิ้มอวดฟันขาว กว้างจนถึงรูหู กับงานถ่ายโฆษณายาสีฟัน เพียงแค่เซอร์ไพรส์แรก ใจของหญิงสาวก็พองฟูคับอกไปหมด ยิ้มที่เกลื่อนใบหน้างาม เต็มไปด้วยความสุข ระคนรู้สึกลุ้นไปด้วย ว่าจะได้พบกับอะไรอีก เมื่อมีสัญลักษณ์ลูกศร ชี้บอกทางให้เดินไปต่อ อยู่ตรงมุมด้านล่างของภาพถ่ายผลงานหายาก ที่แม้แต่เจ้าตัวของภาพเอง ยังไม่เคยเก็บไว้และหลงลืมไปแล้วด้วยซ้ำ สาวน้อยก้าวไปอีกเล็กน้อยก็เจอป้ายข้อความ อ่านแล้วเรียกเสียงหัวเราะ ในลำคอ กับภาพข่าววีรกรรม ความแสบของตัวเอง ที่ตกเป็นข่าวสารพัดเสียหายในอดีต ไม่คิดเลยว่าชีวิตจะวุ่นวายเพราะนางเอกของพี่คีธดื้อหนักมาก ข้างกันไม่ไกล ก็ปรากฏป้าย แต่ถึงหนูจะร้ายแค่ไหน ก็รักอยู่ดี ดวงตากลมมองเห็นภาพถ่ายของตนเอง ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน เพราะล้วนแล้วแต่เป็นภาพในเวลาส่วนตัว ที่คนใกล้ชิดกันเท่านั้นถึงจะได้เคยเห็นเธอ ในอิริยาบถหลับคอพับคออ่อนในรถ ตอนทานอาหารคำใหญ่อ้าปากกว้าง ไม่ได้ดูสวยงามเหมือนอย่างอยู่ในหน้ากล้อง นวินดาเผลอใจสั่นให้กับคำว่ารัก ที่คนเขียนเน้นตัวใหญ่ แล้วใช้หมึกสีแดงจนเด่นชัด เพราะคำนี้อีกฝ่ายไม่เคยเอ่ยให้ฟังเลยสักครั้งเดียว แสงส่องทางเดินยังไม่สิ้นสุด เจ้าของรอยยิ้มหวานหยดที่ไม่อาจหุบลงได้เลย จึงก้าวตามต่อไปด้วยใจอิ่มเอิบไปทั้งดวง และหยุดยืนอยู่บริเวณที่มองไป แล้วรู้สึกถึงความอบอุ่น และภาพจำที่เธอเคยใช้เวลาร่วมกันกับคนโรแมนติกอยู่ตรงนี้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมหาด อันเต็มไปด้วยภาพแอบถ่ายของนักแสดงสาว ยามที่ย้ายมาเมืองไทย ในชุดนักเรียน ชุดนักศึกษา และรูปสุดท้าย ซึ่งเป็นรูปแรกที่มีคีติกาปรากฏในเฟรม ลักษณะถ่ายเซลฟี่กับเธอในวันรับปริญญา ที่มีเธอ ยิ้มตัวเล็กๆอยู่ไกลๆกับเพื่อนๆที่ยืนห้อมล้อม ไม่ได้ยิ้มให้กับคนที่แอบโมเมเซลฟี่กับเธอสักนิด ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า หล่อนมาร่วมงานวันรับปริญญาครั้งนั้นด้วย ข้างกันกับภาพถ่าย มีป้ายข้อความตั้งไว้เช่นเดิม อยากอยู่ในชีวิตของหนูในทุกช่วงชีวิต ทุกโมเมนต์ ไม่ใช่แค่อดีตหรือแค่ปัจจุบัน แต่มันหมายถึงอนาคตของหนู นับจากนี้ไป หันไปทางทะเล เงยหน้าขึ้นไปดูบนท้องฟ้าสิคะ คนดีของพี่ขีด ความเวิ้งว้างของท้องฟ้ามืดสนิท ประดับด้วยดวงดาววิบวับงดงาม ดูเงียบสงบไม่เหมือนหัวใจของเธอเวลานี้ ที่เต้นแรงจนผิดจังหวะ แทบจะทะลุออกมาจากอก ก่อนความมืดมิดราบเรียบเหล่านั้น จะถูกกลบไป เพราะมีเสียงดังกึกก้องไปทั้งหาด รวมทั้งความสดใสสว่างวาบทั่วผืนฟ้า เมื่อดอกไม้ไฟชุดใหญ่ตระการตา อวดสีสันหลากหลายงดงาม จวบจนเสียงดังก้องเริ่มเบาบางลง พร้อมกับความมืดมิดโรยตัวอีกครั้ง หลงเหลือกลายเป็นข้อความตัวอักษร ขีดเขียนเป็นเส้นสายกระจ่างชัดไปทั่วผืนฟ้า Will you marry me? หัวใจดวงน้อยที่เข้าใจมาตลอดว่า ไม่เคยถูกรักมาก่อน เมื่อได้เห็นคำร้องขอโดยไร้เสียง ก็ทำให้หัวใจของเธออ่อนยวบในทันใด ดวงตากลมโตจ้องมองข้อความที่สวยที่สุดในโลกบนท้องฟ้าจนมืดดับลง ก่อนจะได้ยินเสียงคุ้นเคย เจือความนุ่มนวลอ่อนโยนดังขึ้นจากเบื้องหลัง ถ้าคำตอบของหนูคือ yes ก็หันหน้ามาหาพี่คีนะคะ แต่ถ้าหากมันไม่ใช่ หนูก็แค่เดินกลับไปที่พักก็พอค่ะ ก้อนเนื้อข้างซ้ายในอก เต้นโครมครามด้วยความอ่อนหวานเข้ากอบกุม ทั้งยังอุ่นซ่านสะท้านไหว หากแต่เมื่อนวินดาเริ่มใช้สมองมากกว่าหัวใจ ความปิติที่เอ่อล้นจนทะลักท่วมท้น ก็กลับกลายเป็นมวลความสุขแบบไม่ลงลึกสุดใจ เมื่อสุดท้ายแล้ว เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวของคีติกา หากแต่ยังมีดวลประพรอยู่อีกทั้งคน และเธอก็ไม่อาจหักหานน้ำใจผู้มีพระคุณได้ ความช้ำลึกโจมตีในอก ทั้งที่เพิ่งจะพองฟูอยู่ไม่ทันไร ก็กลับเหี่ยวฟีบลงทันควัน เมื่อนวินดาไม่อาจตอบรับได้ทั้งที่ใจเทให้คนรอคำตอบไปแล้วทั้งดวง ถ้าวินดี้ทำไม่ได้ทั้งสองอย่างล่ะคะ หนู say yes ไม่ได้ และหนูก็ไม่อยากเดินกลับไปด้วย หนูต้องทำยังไงอะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ พี่คีธจะเป็นคนไปหาหนูเองนะ สิ้นเสียงทุ้ม กายสะโอดสะองก็มาปรากฏตรงหน้าคนตัวเล็ก ถ้าหนูแค่ไม่มั่นใจจะรักพี่คีธ หน้าที่พี่ก็คือทำให้หนูไว้ใจ พี่ต้องขอบคุณวินดี้นะคะ ที่มีตัดสินใจบอกปัดแล้วเดินกลับไป หนูบอกได้ไหมคะ ว่าพี่ ควรทำยังไง หนูถึงจะตอบตกลงให้พี่คะ หนู น้ำเสียงอ่อนโยนกำลังเข้ามาสั่นคลอนปาการหัวใจ ที่พยายามก่อไว้จนสูง จนกลั่นออกมาเป็นหยดน้ำตาแห่งความอัดอั้น ทั้งที่รักสุดหัวใจ แต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เด็กดื้อของพี่คีธกลายเป็นเด็กขี้แงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ไม่ร้องนะ ความนุ่มนวลทั้งยังอ่อนหวานของคนเป็นผู้ใหญ่ ที่ใช้ปลายนิ้วเกลี่ยน้ำตาออกให้ สัมผัสจากเรียวนิ้วช่างแผ่วเบาแต่กลับหนักแน่นในความรู้สึก จนรับรู้ได้ว่า คีติการักเธอไม่ต่างกัน สายตาสีเทาอ่อนที่เธอหลงรัก ทอดมองฉายประกายวับวอน ทั้งยังตรึงให้ไม่อาจละสายตาไปไหนได้ ทำได้เพียงแค่สบสายตาคู่งามตรงหน้าเท่านั้น ซึ่งมีพลังสะกด จนหลงลืมไม่สนบริบทรอบตัว บอกพี่ได้ไหมคะ หนูติดอะไรอยู่ พี่คิดรู้นะ ว่าหนูคิดยังไง แต่พี่แค่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หนูถึงใจแข็งแบบเนี้ย หนูจะรักคนเดียวกันกับคนที่เป็นคนรักของคุณแม่ตัวเองได้ยังไงล่ะคะ อะไรทำให้หนูคิดอย่างนั้นนะคะ วินดี้เห็นคุณแม่คุยโทรศัพท์กับพี่คิด แล้วก็คุยกันเรื่องแหวน แล้วคุณแม่ก็ใส่แหวนวงนั้น มือนุ่มนิ่มที่ทิ้งข้างตัวหมดเรี่ยวแรง ถูกมืออุ่นเกาะกุม แล้วนำไปวางทาบกับอกข้างซ้ายของหล่อน ขณะที่ฝ่ามือร้อนอีกข้างของคีติกา ก็เลื่อนมาวางทาบทับ กดลงบนก้อนเนื้อใต้อกนวินดา ที่กำลังเต้นระรัวจนผิดจังหวะ พี่คิดเช็คดูแล้วนะ หัวใจของเราเต้นตรงกันเลย หนูลองหลับตาแล้วใช้ใจสัมผัสดู ลองดูสิคะ คำเชิญชวนร้องขอ ล่อลวงจนยากจะไม่ทำตาม เมื่อความอ่อนละมุนมันโอบล้อม จนคนพยายามใจแข็งไม่อาจต้านทานได้ จึงโอนอ่อนปล่อยให้อีกคนชักพา ในความมืดมิด เมื่อดวงตาหวานปิดลง หญิงสาวสัมผัสได้ว่า มือซ้ายที่ถูกมืออุ่นกุมอยู่ มีบางสิ่งเย็นวาบจากของบางอย่าง เมื่ออีกฝ่ายบรรจงสวมรอดสิ่งนั้นผ่านเรียวนิ้วนางเข้ามา เสียงหัวใจตัวเองกำลังเต้นแรงจนสะเทือนมาถึงในรูหู เมื่อใจของเธอมันคิดไปไกลแล้วแม้จะยังไม่ลืมตาขึ้น ลืมตาสิคะวินดี้ ตาสีเข้มกลมโตก้มมองแหวนเพชรเม็ดงามบนนิ้วนางด้านซ้ายของตน ก่อนจะย้ายไปมองคนตรงหน้าผู้เป็นเจ้าของยิ้มชวนใจละลาย สาวน้อยของพี่คิด หนูรู้ไหม แหวนวงเนี้ย มันไม่เคยเป็นของใครมาก่อน และมันก็เป็นของหนูคนเดียวค่ะ วินดี้ไม่เข้าใจ แล้ว แหวนอีกวงที่คุณแม่วินดี้ใส่ล่ะคะ ที่หนูเห็นน่ะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด พี่อยากเซอร์ไพรส์หนูก็เลยไปขอคำปรึกษาพี่ดล พี่เขาก็เลยอาสาช่วยไปลองแหวนให้ เพราะหนูกับพี่ดลน่ะใส่แหวนขนาดเดียวกันถูกต้องไหมคะ น่ารักขนาดนี้ แล้วเธอจะไม่หลงหัวปักหัวปั๊มไหวหรือ สาวน้อยคนเก่งที่ไร้เสียงสะอึกสะอื้นแล้ว สีหน้าเศร้าโศกก่อนหน้าจางหาย แปลเปลี่ยนเป็นตื่นตะลึงน้อยๆกับความจริงที่เพิ่งได้รู้ เมื่อหลงเข้าใจผิดมานาน ซ้ำยังผิดไปไกลอีกต่างหาก พี่คิดคะ หนูเข้าใจแล้ว เก่งมากค่ะ มีอะไรอีกไหมที่หนูอยากถาม อยากรู้จากพี่อีก เอาให้เคลียร์เลยนะ เราสองคนหมดเวลาจะมาเล่นซ่อนแอบกันแล้ว หนูรู้ใช่ไหม ว่าปีนี้พี่อายุ36อีกไม่กี่ปีก็จะ40แล้วนะ พี่อยากหาคนมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว ถ้าเป็นเพื่อน หนูไม่อยู่ด้วยหรอกนะคะ <laughs> หนูอะน่ารักจังเลย หนูก็รู้ว่าพี่คิดหมายถึงอะไร พี่คิดรักหนูนะคะ วินดี้ เหมือนการรอคอยที่เนิ่นนานจะสิ้นสุดลงเสียที เมื่อมันประกาศชัดเจน ทั้งถ้อยคำให้ได้ยิน ทั้งหลักฐานแห่งรักบนเรียวนิ้ว ประการหัวใจที่เพียรสร้างไว้มันจึงสมควรแก่เวลาให้พังทลายลง ร่างอ่อนแอนขยับกายเข้าหาคนตรงหน้า ก่อนจะคล้องลำคอระหงของคนปากแข็ง ที่กลายร่างเป็นคนปากหวานสุดโรแมนติกไว้ด้วยเรียวแขน แล้วโน้มร่างสูงกดต่ำ ให้ใบหน้าคมแนบชิดกับดวงหน้าหวานของตน แล้วกระซิบเสียงกระเส่าติดริมฝีปากอิ่ม ถ้าพี่คิดคลั่งรักหนูขนาดเนี้ย หนูเซเยสให้ก็ได้ค่ะ รอยยิ้มเปี่ยมด้วยความสุขจนล้นอก ปรากฏกับหญิงสาวทั้งคู่ ก่อนริมฝีปากบางจะเคลื่อนเข้าหาบทเคล้ากัน ด้วยความอ่อนหวาน อบอวลไปด้วยไอแห่งรักทั่วทั้งชายหาด จบบริบูรณ์